นาย แดนรู้เรื่องก็เลยรีบมาเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะแดน
แล้วคุณเนตรล่ะคะ
อ๋อคุณเนตกลับไปดูงานที่ออฟฟิศนะคะเราจะกลับมา
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวแดนอยู่เป็นเพื่อนนายนะคะ
ขอบคุณนะคะแดน
นาย นายไม่ต้องเป็นห่วงคุณลุงนะคะคุณลุงผ่าตัดเสร็จเนี่ยสุขภาพจะกลับมาดีเหมือนเดิม
นายก็หวังว่าอย่างนั้นค่ะ
คุณหมอคะ ไม่ คิดจะเข้าไปบอกอาการคนไข้กับทางญาติหน่อยเหรอคะ
กำลังจะเข้าไปบอกครับ
อ๋อ คุณนายคะ คุณหมอมาค่ะ
อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อาจารย์หมอผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจคุณท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือแค่รอดูอาการหลังจากนี้ คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณท่านเนี่ยขึ้นไปห้องพักฟื้นครับ
ค่ะ
นาย คุณลุงปลอดภัยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราขึ้นไปเยี่ยมกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออคุณแดนคะ ทะเบียนรถคุณแดนหรือเปล่าคะ ลานจอดรถเขาตามหาเจ้าของรถให้ไปเลื่อนรถให้วุ่นเลยค่ะเนี่ย
รถแดงจริงด้วยอ่ะ สงสัยแดนรีบไปหน่อย เดี๋ยวแดนมานะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพัดไปช่วยจัดการค่ะ
แล้วอาการคุณพ่อหลังผ่าตัดจะเป็นยังไงบ้างคะ
ออฟ คุณนายไม่ต้องห่วงนะครับ
ลูก มาหาพ่อสิลูก
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
มาหาพ่อสิลูก
อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว
มาหาพ่อนะลูก
แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใดที่ฉัน
มาหาพ่อสิลูก
ไม่จดจำ ก็คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ
คุณปรมี คุณปรมี
ตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรง
ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้
ความเข้มแข็งที่ใช้
แม่เป็นอะไร
ใจ อ่อนแอลงทุกนาที อยู่ดีๆใจ ก็ร้องไห้อีกครั้งยังคิดถึงเธอเหลือเกิน
ลูก
ได้ยินไหม ที่ยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน คมตานอนทุกคืน ยังฝันยังเห็นว่าเรารักกัน เธออยู่ที่
นาย ฉันบอกพัชรีว่าไม่ให้บอกใครเรื่องคุณพ่อ นายมาที่นี่ได้ยังไง
ผมว่าท่านกำลังพักผ่อนอยู่ อย่าเพิ่งรบกวนท่านจะดีกว่านะครับ
Bugaboo Inter